สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ มา ก่อนอื่นนะครับ ขอคนละไลค์คนละแชร์นะครับ เลิกงานมาเหนื่อยๆนะครับ มา เรามาลุ้นกันว่าผมจะสู้ประเทศอะไรเนี่ยได้หรือเปล่านะครับนะ มา สู้เขาได้ไหมเนาะนะครับ โอ้ย แทง โอ้ ฝีไม้ลายมือแจ๋วนี่ <sighs> อันแน่ อันตรายนะเนี่ยเจ้าเนี่ย คือเป็นจังซี่นะครับ โอ้โห โอ้โห 16ละ เราอุตส่าห์ทำเล่นๆเขาทำจริงแฮะ โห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  เล่นดำเล่นได้ไหมเนี่ย ไปแล้วนะครับ ไปแล้ว เบาหน่อย เบาๆหน่อย
จะจบแล้วเนี่ย
เอาอย่าลืมนะครับคนละไลค์คนละแชร์นะครับนะ อย่าลืมกันเด้อ เตะออกไป ไม่เตะออกไป เปลี่ยนก็ได้นะครับ เบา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  เฮ้ยวิ่งแรงเกิน <coughs> เอาดิเอาดิเปลี่ยนดิ ไม่กล้านี่หว่า ปิดโอเค
อะไรวะ
ชิวๆนะครับ อ๋อ แน่นอนแท้ ยังไม่อาบน้ำครับ เอา สูสีหน่อย นะครับ เอ้ยนี่มันสูสีหน่อยนะครับนะ สูสีกันหน่อยเนาะ นะครับนะ เอาเราฟุกนะครับเอาฟุกลงด้วย โอ้ ผมไม่ค่อยเห็นด้วย ผมไม่ค่อยเห็นด้วยลูกเนี่ย มา เผื่อฟุกนะครับ ยิงลูกนี้ดีกว่านะครับถ้าไม่ลงสองลูกนั้นก็กันดีอยู่เนาะ ถ้าลงลูกนี้ก็ ถ้าลงนี้ก็โอเคอยู่ โอ้ แต่ถ้าไม่ลงก็กันดีไว้นะครับนี่ไงนะครับนะ เออนะครับ <coughs> แต่พูดถึงลูกนี้ผมชอบนะนี่ไงเห็นไหมลูกไหลเนี่ย ง่วงครับ ก็มีเสียงเป็ดเสียงไก่เด้อพี่น้องนะครับ นั่น นั่นนั่นนั่นเขาเล่นผมแล้วนะครับ เขาจะให้มันสูสีนะครับ มาเหอะนะครับนะไม่กลัวนะครับ จะได้สูสีกันหน่อยลูกเพ่ เล่นชมพูอ่ะ เล่นชมพูไปก็ ไม่ลงก็กันดี ถ้าลงก็กันตัวเองอะนะ อย่าเช็ดนะอย่าเช็ดนะ เช็ดลูกนี้มีสิทธิ์วืดนะครับ โหฉลาดยิงด้วย เอาว่ากันไปนะครับนะ โอ้เล่นดำด้วยเหรอ โอ้ แม่นนี่หว่า เฮ้ยชมพูจะโผล่น้อยชมพูโผล่เย็ดเป็ดสวยนะมึง เห็นไหม ผมก็ได้แต้มสิครับเพิ่มขึ้นมานะครับนะ โอ้ยกลัวขึ้นมาทันทีทันใดเลยเว้ย จนแทบไม่กล้าเล่นเลยนะครับนะ ผมจะเบิ้ลนะครับ เบิ้ลนะครับ นี่เลย โอ้โห กันไม่ดีโทษทีครับ แมลงเข้าจมูก แมงอีหยังเข้าหูดังผมเนาะ อ้าว อ้าว ยังไม่เล่นนะครับ ให้ตายสีโรบินนะครับ ชิวๆนะครับลูกนี้นะครับ ชิวๆเนาะ วางยาตัวเองเสียแล้วเรานะครับนะผมจะเช็ดนะครับ สีลงให้บอ นะครับ ลองดูนะครับไม่ลองไม่รู้สินะครับนะ หลังดำอีกต่างหากโอ้ย แต่ผมขาดน่าจะขาดนะเนาะ ขาดนะครับดูท่าทางแล้วฮะ พี่ กาม พี่ การนิสถานนะครับแพ้ผมไปแล้วเด้อ นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนไว้เด้อนะครับกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่าผมจะเอา คลิปว่าผมจะแข่งประเภทอะไรนะครับนะพร้อมด้วยนะ เจอกัน ในเฟรมหน้าครับสวัสดีครับ